สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนจร ไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้พามาดูภารกิจ ถอนกล้าดำนานะครับ เป็นของโรงเรียนเพียงหลวงแปดนะครับ ก็มีชาวบ้านแล้วก็พี่ทหารนะครับ มาร่วมช่วยนะครับ นานๆจะเห็นทีนะครับ ถอนกล้าดำนาครับ คนเยอะมากครับ ชาวบ้านแล้วก็คุณครูด้วยครับ ฝั่งโน้นก็รถไถ ไถนาไว้ครับ เตรียมที่จะปลูกครับ ฝั่งนี้ก็จะถอนกล้าครับ อันนี้ก็พากันเก็บผักบุ้งนะครับ เก็บออก เตรียมที่จะปลูกข้าวครับถอน ถอนกล้าใกล้จะเสร็จแล้วครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ชาวนาครับ โอ้ยชาวบ้านครับ แล้วก็ทหาร ฝั่งโน้นก็จะดำนาไปด้วยครับคนเยอะแป๊บเดียวก็เสร็จครับ เดี๋ยว <coughs> ถอนตรงนี้เสร็จก็จะ <coughs> ไถตรงนี้แล้วก็ดำตรงนี้ครับ น่าจะมีแค่สองนานะครับสองแปลง แปลงยาวแปลงนี้ครับ กับแปลงที่ ปลูกก้าครับ ที่โรงเรียนเพียงหลวงนะครับเพียงหลวงแปดครับ ตำบลกับเชิงอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เต้นยังมีหลักฐาน
หยิบน้ำได้เลยนะคะ
ให้ถอนกล้าหัก
ครับ
หนูถามผู้ใหญ่แล้วเขาบอกเกิดอยู่ในดำเลย ต้อง
โทษคนถอน
นี่โทษคนถอนนะนี่ไม่เกี่ยวนะดำสวยเกิน
เจ็บเอวเลย จับเอาจับเอาพอแล้วมาเลย
ฝั่งนี้ก็ เริ่มดำแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ